I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when
ครับ สวัสดีครับนี่รายการเกมไลน์ทีวีนะวันนี้ วันพุธ อัปเดต patch ใหม่นะครับผม patch นี้มีของถาวรมาขายเหมือน patch ที่แรกแล้ว ก็ เดี๋ยวเขาบอกว่าพกนี้รีวิวไปแล้วนะเผลอบังเอิญกดลบไป นะครับผมช่างมันไม่รีวิวใหม่ละนี่ครับ patch ใหม่ครับมี ปืน ไรเฟิลจู่โจมมาขายนะผมปืนกลหนักนะฮะปืน Pindad เหรอ ใช่นะ SS2 V5 นะครับผมจัดไปครับ100,000แพงนะถือว่าแพงนะครับผม100,000เลยปั๊ม เราไปลองดู power ดีกว่าความแรงอยู่ที่27นะครับผม แล้วก็ความหนักของปืนอยู่ที่82แรงถีบแนวตั้งนะครับก็46แนวนอนอยู่ที่52อันไหนแนวตั้งหรือแนวนอนไม่รู้จะไม่ได้แล้ว แล้วก็ อัตราการลั่นกระสุน90 92นะครับผมยิงต่อเนื่อง ความแม่นยำอยู่ที่55นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันเลย แล้วก็ ยังเอาพกมาขายอยู่นะครับผมแบบนี้ แล้วก็มีปืนอาร์คนะครับผม คิด แล้วก็สไน M200 สไนเขียว ก็มีหน้ากากเสือมาขายด้วยนะครับผมมีกล่องทอง ปืนดำเนี่ยมาขายกล่องฮาโลวีนยังมีอยู่นะครับ กล่องก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องเซ็ตพวก GSL เอ้ย GRS นะ GRS โอเคครับผม ซื้อเก็บไว้ ดูเล่นแล้วกัน มารีวิวแพทนะครับผมแล้วก็รีวิวปืนด้วยจัดไปผม สำหรับปืนนี้ ขอใส่เป็น ฉายาลั่นไวแล้วกันนะยังไม่ลองกันฉายา ทั่วไปแล้วกัน ก็ถือว่าแรงครับปืน ลั่นไวด้วยหรือเปล่าหรือดูผิด ไปลองดูในเกมดีกว่าครับผม เอาละครับผมสำหรับปืนนี้ก็ มีเลเซอร์ด้วยนะ มีเลเซอร์ด้วย ได้อยู่ส่วนปืนลืมไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์สูงนะต้องขออภัยด้วย ใช่ปืนนี้วะปืนนี้แหละนะครับ ดีดขึ้นอย่างเดียวเลยนะ อันนี้กดรัวๆเดี๋ยวลองกดค้างดูสิ ก็มีซ้ายขวาเล็กน้อยครับผมแล้วก็จะเป็นซ้ายขวาอยู่ที่บนประมาณนี้ มันจะขึ้นก่อนซ้ายขวาอีกขึ้นก่อนแล้วก็ ไปอยู่ซ้ายขวาบน ดีดขึ้นเหมือนอาร์คนะเหมือนอาร์คเลย ลองกดลง ดีดประมาณคล้ายๆอาร์คนะแต่ว่าเหมือนจะดีดกว่า แต่ถ้ายิงรัวนี่ ตรงมาก ยิงรัวก็คุมเหมือนอาร์คเลยครับผม
Helmet protection.
ไม่โดนเลยว่ะ ก็ลั่นไวอยู่นะครับผม เอ้าหยิบปืนผิดมา
Helmet protection.
เอ้าคนละปืนกันเหรอวะ ตายแล้ว เป็นปืนไหนวะเนี่ย นี่ครับผม อันนี้คนเขานอนไปหมดแล้วไม่มีผู้ร่วมทดสอบเลย
Helmet protection.
ก็แรงแค่ไหนก็แรงนะผมความแรงต้อง27ปืนนิ่งนะคุมดีๆอ่ะ ปืนมันนิ่งนะ ยิงไม่โดนเลยวะ <laughs> อันนี้เป็นเพราะไก่เองไม่ใช่ปืนละ แต่มันดีขึ้นเยอะเยอะหน่อยนะต้องกดมากกว่าอีกอะ
Headshot.
อ้วน อ้วนโอ้ไม่โดนเลย มาดิอ้วนมาอ้วน มาทดสอบหน่อยสักกี่นัดตาย โอ้ยเล่นเลย
Headshot.
ตกลงมารีวิวอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าคร่าวๆนะถ้ายิงกดทีๆก็ปืนจะดีขึ้นหนึ่งเดียวนะต้องกดลงเยอะกว่าอาร์คหน่อย
Headshot. Helmet protection.
ผมสังเกตนะซูมเหมือนแม่นกว่านะแบบไม่ซูมแม่งไงไม่รู้อะ ไม่ซูมก็เล่นได้นะ <laughs> คิดเอง
Helmet protection.
ซูมแรงมาก ไอ้อ้วน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย โอ้ ปืนมันนิ่งนะ นิ่งดีนะแต่ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ เล็งไม่ค่อยจะโดน
Red team win.
โอเคครับผม จบไปกับแพท ใหม่ล่าสุดครั้งนี้ที่เอาปืนถาวรมาขายสุดยอดมาก แต่แพงหน่อยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะกับ ลองมาเปรียบเทียบกับ AUG ดูแล้วกัน ก็28 27นะครับ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ถือว่าคุ้มอ่ะ ผมว่าคุ้มอยู่นะปืนนิ่งดิ โอเคครับผม เจอกันครับผม